โอเคครับ ผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTV และในวันนี้เรามาอยู่เกม Car Parking กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ห่างหายเกมนี้ไปประมาณ สาม วันเลยทีเดียวนะ ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยแบบคิดถึงเจ้ากระบะนะครับ ก็เลยจับมันมาแต่งอีกรอบนึงนะครับ ก็จะเป็นการแต่งแบบแนวสมจริงนะครับ แบบ clean ๆสวยๆอะไรแบบนี้เลยนะครับทุกคนเออนี่มีโลโก้ Hilux อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับผม <laughs> ด้านหลัง ไม่ต้องสนใจสติกเกอร์ตรงกลางนะทุกคนไม่ต้องมาสนใจมันนะเออมีโลโก้โตโยต้าแล้วก็ Hilux ตรงนี้ก็คำว่ารีโวขวาล่างนะครับเท่ปะผมโคตรชอบล้อแม็กอันนี้เลยอ่ะมันดูแบบฮารุฮารา <laughs> ก็เป็นไงครับทุกคนคาร์บอนผมเนียนปะเออโคตรเนียนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับที่ผมแต่งมานะถ้าแค่ทุยก็จะมีประมาณนี้นะครับที่ผมแต่งมานะถ้าให้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุยไม่ใช่แล้ว <laughs> เพิ่งเพิ่งเปิดคลิปมาได้หนึ่งนาที <laughs> ไม่จะจบคลิปซะแล้วเดี๋ยวผมว่าข้างหลังมันดูโล่งๆไปป่ะทุกคนทุกคนคิดเหมือนผมว่าข้างหลังดูโล่งๆไปเนาะเดี๋ยวผมหาดูของแต่งด้านกระบะก่อนนะครับทุกคนให้มันแบบดูไม่โล่งจนเกินไปนะใส่แล้วมันดูแบบรถทำงานยังไงไม่รู้อะทุกคนไม่เอาดีกว่าผมไม่ใส่แล้วกันเน้นซิ่งๆนะครับทุกคนเกียร์ไม่ได้จูนเลยเอาเออเกียร์เกียร์กด reset เอาแล้วกันแล้วก็รถข้างบนเอาน่าจะพอขับได้อยู่แหละ <laughs> เสียงแต่ทุกคนฟังฟัง <laughs> เสียงแต่รถบรรทุกเราจะเอารถไปทำอะไรดีทุกคน อืมทำงานนี่แหละอ่ะไม่รู้จะทำอะไรก็ทำงานนี่แหละนี่เจ็ดกิโลไปเมืองไหนนี่ว้าวไปเมืองทะเลทรายเดี๋ยวนี้โอเคจัดไปเลยลูกพี่อ่าเราจะไปรับของอะไรครับทุกคนรับของรับของอืมโอ้ยใจเย็นใจเย็นได้ใจเย็นได้ เออไปเสียงว่าไม่เสียงมันไม่เท่เลยทุกคนเอออยากอยากให้มันเสียงเหมือนรถเอ่อรถบรรทุกที่ผมเล่นตอนนั้นอ่ะเออถ้ามันเสียงเป็นงั้นบอกเลยว่าโคตรมันอ่ะนี่แบบเสียงดูยังไงก็ไม่รู้นี่เป็นกล่องเนี่ยจะได้ของง่ายๆหน่อยไปได้ของมาแล้วเปลี่ยนมุมกล้องซะหน่อยโอ้โหเดี๋ยวเราขอปรับมุมกล้องก่อนครับทุกคนมุมกล้องประมาณนี้แหละมีโค้งอืมเอ้ยใจเย็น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 อย่าเพิ่งซัดอย่าเพิ่งซัดแรงแหมค่อยๆไปเดี๋ยวของตกหมดเออผมเคยทำคลิปแบบส่งของสำเร็จสักครั้งบ้างไหมเนี่ยทุกคนทุกคนเคยเห็นผมทำคลิปเอ้ยทุยทุกคนเคยเห็นผมทำสำเร็จสักครั้งหรือยังวะเออแบบในคลิปนะไม่ใช่ใน live stream ผมว่าผมก็น่าจะมีอยู่มั้งน่าจะมีแหละน่าจะน่าจะโอ้โหหลุดไปเลยหลุดไปทั้งยวงเลยโอ้ Jesus โอ้ไม่นะแล้วกูจะเอายังไงน่ะอ่าเรียบร้อยติดด้วยโอเคไม่เอาละเปลี่ยนหาอันอื่นแล้วเป็นไม้ด้วยนะประเด็นอ่ะ เฮ้ยนั่นไงกูเพิ่งจะรับมาเมื่อกี้เกมดีดีเกมดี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 จะค่อยๆขับไปแล้วกัน เฮ้ย อืมขับยากจังเลยไม้เนี่ย เราไม่รีบครับทุกคนเราไม่รีบครับ เฮ้ย เราไม่รีบนะเออเราจะไม่รีบ ค่อยๆไปครับแค่นี้ก็พอแล้ว เฮ้ยเออดี ดีมวกมวก เฮ้ยอ๋อสีควันนึกว่าของตกนั่น กูพูดยังไม่ทันขาดคำ อืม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 กระตุกไปดิกระตุกไปดิ โอ้ย โอเค เรียบร้อยครับ อุ๊ย เอาอีกแล้วนะ <laughs> กูไม่น่าลองดีกับไม้เลยว่ะ ไป เดินเดิน อืมอย่าตกนะอย่าตกนะมีการเสียวอยู่ เสียวแวบแวบขึ้นมาเลยเมื่อกี้เบรกอืมค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว ไป อืมค่อยๆเลี้ยว เราจะห่อลิ้นทำไมนี่ ส่งทันเวลาหรือเปล่าน่าจะทันแหละ มั้ง โหไม้จะตกแล้วดูดิดูดิทุกคนไม้มันจะตกแล้วอ่ะ อันนี้ไม่ได้ขับแรงอะไรเลยนะไม่จะตกละอะไรวะ นั่นไง เก็บดีซะบ่เก็บก็ได้วะ แล้วประเด็นคือแม่งลงมาทางฝั่งนี้แหละ อืม ไป ปี๊บปอปี๊บปอปี๊บ ให้ให้ไปส่งตรงไหนวะเนี่ย มึงจะให้กูขับทะลุตึกไปหรือไงวะฮะ เอ้า what งงกับแผนที่ว่ะ งงกับแผนที่ เดี๋ยวนะทางนู้นเหรอโอเค โอ้ยงงกับแผนที่ เรียบร้อยฮะไปถึงแล้วโอเค โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ